ถึงหมอความดันจะไม่ถูกใจแต่ไตของเราเนี่ยถูกตัดแน่นอนสำหรับวันนี้จะเป็นคอนเทนต์พามากินเบอร์เกอร์ชีส 20 แผ่น เจ้าของร้านบอกเดี๋ยวจัดให้ เนื่องจากแถวบ้านผมไม่มีเบอร์เกอร์คิงก็เลยจะต้องมาหาเบอร์เกอร์โฮมเมดแทนต้องบอกเลยว่าร้านนี้เป็นอันดับหนึ่งของกาฬสินธุ์อันนี้ไม่ได้เคลมนะ อันนี้คือเรื่องจริง ความพิเศษของเบอร์เกอร์ร้านนี้คือแป้งเนี่ยทำเองและทำสดใหม่ทุกวัน และเป็นร้านประจำที่ผมเนี่ยจะต้องสั่งซ้ำทุกครั้งถามว่าอร่อยเหรอเปล่าให้น้อย ไม่ใช่ล้อเล่น เจ้าของร้านบอกว่าชีสเนี่ยเตรียมไว้ให้ลูกค้าทั้งวันเลยแต่เอ็งมาคนเดียวเนี่ยล่อซะหมดร้านเลยเดี๋ยวจะหาว่าเจ้าของร้านเนี่ยใส่ชีสให้ครบหรือเปล่าเจ้าของร้านก็เลยเรียกเข้าไปดูวิธีการทำแล้วก็บอกว่าเอ็งดูให้ดีนะ อันนี้คือแป้งและอันนี้ก็คือชีสนะ เราก็ใส่เข้าไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 7 8 9 10 เฮ้ยขาดไปหรือเปล่าเนี่ยแทนแล้วในที่สุดเบอร์เกอร์ชีสของเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเบอร์เกอร์ชีสล้วน 20 แผ่นด้วยกัน บ้านผมไม่มีเบอร์เกอร์คิงนะครับ อยู่บ้านนอกอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นึกถึงเบอร์เกอร์ของพี่เบสเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านเบสเบอร์เกอร์เป็นร้านของเพื่อนผมเอง ต้องบอกเลยว่าเป็นอันดับหนึ่งของกาฬสินธุ์อันนี้ไม่ได้อวยเพราะว่าเป็นเพื่อนกันนะ แต่ว่าเป็นเบอร์เกอร์ที่รสชาติอร่อยที่สุดนะครับ จุดเริ่มต้นของร้านพี่เบสเนี่ยเกิดจากโต๊ะเลยเนาะพี่โต๊ะธรรมดา
โต๊ะธรรมดา
ใช่ใช่
ออเดอร์ต่อวัน
รับเป็นออเดอร์ต่อวันนะครับ จนทุกวันนี้ขยายธุรกิจ ในที่สุดวันนี้คอนเทนต์ที่ผมลังเลที่สุดว่าจะทำดีไหม <laughs> คือคอนเทนต์กินเบอร์เกอร์ชีส 20 แผ่น ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นเบอร์เกอร์ที่ราคาแพงเลย เบอร์เกอร์ชิ้นนี้น่าจะมี 200 กว่าบาท แต่ไม่เป็นไรเพื่อคอนเทนต์นี้บางคนก็จะถามว่า เอ้ย โอ้โห กินแล้วมันจะสุขภาพย่ำแย่อะไรหรือเปล่า อาหารทุกอย่างสามารถกินได้หมดนะ เดี๋ยวมาลองกินกันคำแรก ผมว่าคำแรกอ่ะอร่อยอยู่
แบบมันคือชีสล้วนๆอะ
ชีสแบบแน่นๆเลย เดี๋ยวกินน้ำก่อนเค็ม เดี๋ยวก่อนจะไปคำต่อไปมาพูดถึงพลังงานก่อนนะครับ เบอร์เกอร์ชิ้นนี้ชีสเนี่ยผมตีเป็นแผ่นละ100แคลนะ 20 แผ่นเท่ากับประมาณ 2,000 แคลอรี่ ส่วนโซเดียมเนี่ยชีส 1 แผ่นโซเดียมจะประมาณ 180 มิลลิกรัมนะครับ เท่ากับ 20 แผ่นเนี่ยประมาณ 3,600 มิลลิกรัม ซึ่งถือว่าสูงมาก ต้องคิดดีๆ ก่อนที่เราจะกิน ถ้าเกิดว่าเราจะกินเบอร์เกอร์เนี่ยกินเบอร์เกอร์ทั่วไปนะครับ เป็นหมูเป็นเนื้ออย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ชีสสักแผ่นหนึ่งผมว่ากำลังดี รวมขนมปังด้วยอ่ะผมตีง่ายๆ ชิ้นนี้ประมาณ 2,500 แคล ผมกิน 3,000 เท่ากับว่าผมกินเบอร์เกอร์ชิ้นนี้หมดปุ๊บ ผมมีโควต้าเหลือ 500 แคลอรี่ไม่ต้องกินอะไรแล้ว และคาดว่าก็น่าจะกินให้หมด นานๆกินผมว่าโอเคสองคำสามคำแรกนี่อร่อยคำถัดไปขออนุญาตเป็นจิ้มซอสนะครับ อร่อยพี่ เฮ้ยดีดีลองอันนี้บ้างนะครับ พอจิ้มซอสแล้วดีขึ้นเยอะเลย อร่อยมาก นี่จิ้มอย่างนี้เลยนะครับ ทิ้งท้ายนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถกินได้นะครับ แต่อย่ากินบ่อยก็แค่นั้นเอง กินเบอร์เกอร์ปกติ ถ้าชีสล้วนเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้เราทำบ่อย แต่ถ้าใครไม่เคยลองก็ลองดูสักครั้งในชีวิต ก็ไม่เสียหายนะ ทิ้งท้ายฝากร้านเบอร์เกอร์เบสเบอร์เกอร์อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ใครที่แวะเข้ามาจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยสามารถแวะเข้ามาที่นี่ได้เลยพ่อค้าน่ารักมาก แล้วก็รสชาติเบอร์เกอร์แล้วก็อาหารทุกอย่างอร่อยจริงๆ ลุย